อ๋อ อ๋อแต่ว่าเพิ่น อ๋อจอเพิ่นไม่รอคนเลยเขาไม่ได้จอเห็นเลย
ดอกไม้งามงามพี่น้องเอ้ยดอกไม้ธรรมชาติ
ข้าวไปก่อนไปโลด เอาตาขึ้นของมาดอก
ป่าเห็ดก็มีดอกไม้ที่สวยงาม
มันก็โตตามากิ่งไปจังย่านเขา
สบายดีสบายดีเก็บเห็ด
โอ้
นี่ยังงามอยู่
โอ้ยังดี นี่
โอ้ยงามงาม
ฝากฝาก ฝากแล้วจะหาเอง เอ๊ะก็จะหาเองมันจะมาหอดปลามันเนี่ย
อืม งาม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 
งามงามดอกพอดีกินซ้ำนี่
อืมพอดีงาม
ป้าดเห็ดพี่น้องเบิ่งดูนี่ เห็ดเห็ดเห็ด ไป เพิงเห็ดเพิง คืองามคักแตะบาดนี่ โอ้ย โอ้ my god โอ้ยไปนะ โอ้ หมองเดียวพี่น้องเอ้ยได้แกงหนึ่ง เผิงหวานเผิงหวาน
เบอร์วันงามงาม ตัวนั้นมงงามนะเฮ้ยฮะ บ้านน่ะ บ้านเอา บ้านเอา นี่หาเห็ด บ้านก็เอาบ่บ้านก็เอา เน่าก็เอาบ่เน่าก็เอา เอาเบิด ว่าไปแนวไปยังไงเฮ้ยบ่อึดแน่เฮ็ด ตัวมันรีบขายออกเอาเงินสด
เกียร์กากล้วยมันบ่มีแต่ถือหยังมามี เกียร์กากโอ้มันออกกันบ่เป็นโอ้หมายกายมามี เป็นเงาน้อยๆน้อยๆจนกินกล้วยก็บักหลายๆ โอ้เฮ็ดออกออกบ่มีจุดหมายเลย ออกบ่เป็นระบบระเบียบออกน้อยๆก็ออกอยู่กับมี โทกินกล้วยนี่เฮ้ย โอ้ ออกบ่เป็นระบบระเบียบ ออกบ่เป็นยาก เบื้องอะไรเนี่ยพี่น้องเบื้อง บ่นอนแหน่นี่มันดอกกบตีนผมมือนี่ โอ้ยบ่มีนอนเลยเฮ้ยงามแท้ๆงามงามเฮ้ย เนี่ย งามงามเฮ้ย ดอกซ้ำปูตีนปูตีนนี่
อืม
นี่
ใช่
นี่
เออเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเออหันกับแม่น่ะ
นี่ก็แม่นนี่นี่เนาะนี่ นี่บ่เห็นหัวนี่
นี่
เฮ้ย นี่ <laughs> ฝากคนไปใส่ดอกมันนอนในเงาหิน
คือเห็ดเพาะนี่เนาะแต่คือเห็ดเพาะนี่
อ๋อจ้ะ เอ้ามันข้าวกี่หิน
ข้าคินข้าหัวหญ้าข้าหัวหญ้า
โอ้ยหักเลยนี่ เว้ยเอามือจ้วงเข้าไปจะน่ะหักละ
นี่
เอาแพง ข้ามกี่หินนะนี่นะนี่
นี่โอ้ยคือเห็ดเพาะนี่
โอ้ยยังหน่อยพูด
แกงสะดอใหม่แซ่บสุด ยอดเด้ย หน่วยหน่อยๆหน่อยๆคือเห็ดเพาะนี่ นี่
โอ้ย นี่แต่น้อยๆน้อยๆ นี่แต่น้อยๆน้อยๆมามี
ก็สิจงมันติ หน่อยๆคือเห็ดเพาะนี่แห้งแซ่บนี่ นี่
นี่ได้เจ้าหรือว่ามันมีอยู่นี่พอปั๊บเคลียร์ไว้นี่
อืม แกงสะดอใหม่แซ่บแซ่บหน่อยๆหน่อยๆสิพี่น้อง จิก็เห็ดเผิงหวานเฮาเนาะหน่อยสิเนาะ
เคลียร์ถิ่มเบิดแถวนี่ เคลียร์ถิ่มเบิดดอกน้อยๆน้อยๆเมียกวาดเรียบเอาที่มึง อืม นี่ตลอดเขากินก้อยกินก้อยเนี่ยมึงมึง อืม เอา เมียกูฆ่าเราเลยบ้านะ อืม
นี่ว้าว หวีเป็นหวีอยู่
แตกงามว่า ได้ เอามีดปาดก่อน เขาเอาสองคนเขาก็เหลือเฟืออยู่ดอกอ้ายกับน้องมัน
อืม
ให้ไข่มัน อ๋อจะสิได้
ถ้าเกิดเป็นหมูเนี่ยนะเนาะ
อืม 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 สมบัติ อืม ก็เห็นอยู่ห้อยจิเฮาเฮาว่าคิดว่าเอ้ยอันน่ะห้อยกวางขวดบ่บ่นอนบ่ล่ะ
จักแหละ <laughs> ผู้แกงผู้ที่เสียบได้ซ้ำนี่เบอร์สาม
แม่นแต่ว่าเขายังมักสำนักแกเขาบ่มักดอกจู <laughs> จิ้มได้บ่
นี่
นะสิจิ้ม ฮะ
โอ้ยยังงามอยู่เลยนี่
งามกาดมันเหลืองกาดเออใบมันเหลือง
หันปะน้ำทางหันแม่นได้ค่ะ นี่บ่กลางทางนี่นี่นี่ คอยว่าแม่นค่ะ
เออคือ
นอกเว้ยค่ะ เฮ็ดเบื่อบ่ได้เฮ็ดกิน
เฮานี่ว่าแม่นเลย
โอ้แม่นอีดีป่ะ
เป็นผีอยู่เนาะ
งามงามเนาะ
อือฮึนี่ค่ะ
ตายจักหัวค่ะ
ตัวนี้ยังน้อย
ซะบ่เกิดกลางทาง
เอาแล้วเนาะเอามาแกงเห็ดโผเนาะ
เอาโลด ไปแกงไปคือเฮ็ดพอค่ะแซ่บ
เอาจังว่าเออ เป็นคือหนอน จะว่าเฮาเว้าอันนะเฮาว่า เว้าก็อาวันว่า
เฮ้ยกินเหรอ ว่าแต่ก็ฟังกูลำเหรอ
เออกลับบ้านจ้ะบัดนี้
เยอะ
ได้ขั้นโดดหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
คันโดน
เต็มขั้นโดดเลยนี่นะ
คันโดน
กลับบ้านก่อนจะเอามาคลีนมื้อหลังอีกคำเด้อ
อ๋อเก็บ เก็บ แบบนี้มันออกแต่ห้าทุกห้าอย่าง
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เอ้มาหอดบ้านน่ะเด้อ ได้อยู่มื้อนี้ จะเฮ็ดนะ แจกกระจายกัน กำลังสิคลีนอยู่มื้อนี้ สิได้จักดอยเด้บาดนี้เนาะ
มากินเบียร์โคโรนาเด้อ
นี่ <laughs> กินน้ำโซลาผู้นี้เพิ่นกินเบียร์
โอ้ย
ลูกใหญ่ กำลังซ้อมตีนกำลังสิคลีนสิล้างบาดนี้ ผู้ใดตอนขายเพิ่นเด้อจะสิโซ่บาดนี้ว่าสิได้เท่าไหร่มื้อนี้นะ ในระหว่างรอท่าเพิ่นเลือกเฮ็ดให้เนาะ
ตัวนี้มีแต่แต่ตีนมันมี แต่ในตัวมันบ่ค่อยสิมี
เฮ็ดคือนอนหลายแท้สิได้จักดอนอยู่บ่น้อมื้อนี้
เรื่องก็
แต่สองสามร้อยนะ
เฮ็ดว่า
เฒ่าแก่ซื้อเฮ็ดฮะ เห็นน่ะมีเบียร์เย็นๆอยู่ในระหว่างรอรอท่าเพิ่นเลือกเฮ็ดให้ขายเฮ็ดนี่นะ เพิ่นเลือกเฮิงก็แฮ่งแฮ่งดีเพราะว่าสิได้กินเบียร์เบิดหลายขวด
กินเบียร์ฟรีโอ้ย
ถ้าเพิ่นเลือกไว้นี่เบิดขวดเดียว
เรื่องสร้างมันยังหรอกเพราะว่าแกบ่กินเบียร์เว้ย นี่
ผู้เลือกก็เลือก
มีคนสองคนมันกินเบียร์
เยี่ยมแถว อืม ปลายนี่ปลาตาก
Primary uh, instigators of the uh,
ตาก
โล
ตัวนี้จะไปลวกใส่ถุงตัวนี้ขายอีกตัวลวกนี่ นี่พี่น้อง
อืม
ได้สองร้อยห้าสิบห้าดอลมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สองร้อยห้าสิบห้าดอล
ไว้ได้หลายล้านได้พวกเรานะ
เอออยู่เมืองลาวก็ห่วยห้าล้านพุ่นตินี่ เออ สองร้อยห้าสิบห้าดอล ว่าจะได้พ่อค้า โอเคบ๊ายบายพ่อค้าบ๊ายบายแน่
บาย
บาย
ผมเป็นคนซื้อเฮ็ดได้